หลวงพ่อไปวัดกำแพง เนื้อนิกเกิลชุบทองคำ เหรียญหลวงพ่อไปที่สร้างโดยโรงงานสร้างโดยโรงหล่อ ผลการสแกนเนื้อโลหะ ให้ความชัดเจนเรื่องของเนื้อที่เป็นนิกเกิล ทองแดง สังกะสี และทองคำที่ผิวแบบนี้ การตรวจสอบในยุคนี้สามารถพิสูจน์ให้ข้อมูลเราได้ ส่วนเรื่องของอายุพระจะเก่าจริงไหม จะแท้จริงไหม เรามาหาข้อมูลเรามาพิจารณากันต่อ สำหรับพระที่สร้างได้สวยงาม การที่เราส่องขยายได้แบบนี้ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิว เห็นเรื่องของสนิม เรื่องของการผุกร่อนที่กัดกินผิวพระลงไปแบบนี้ ผมเองนำเสนอข้อมูลแบบนี้ให้ท่านพิจารณา พระเพื่อการพาณิชย์เราควรจะเห็นตามท้องตลาดทั่วไป ฝากข้อมูลฝากความชัดเจนไว้แบบนี้ครับ